นี่คือเรื่องราวของมิติคู่ขนานที่โลกของคน สิ่งของ เทคโนโลยี ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ใครบางคนคือต้นตอ และคำตอบก็ซ่อนอยู่ตั้งแต่จุดเริ่มต้น
บ้านเรามีนกเหล็กด้วย มีปีกตั้งสี่ข้าง มีไอพ่นใต้ปีก บินเร็วมาก
บ้านเราก็มีนะ แต่ยักษ์ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มแต่เราไม่กลัวเพราะเราเป็นเพื่อนกัน และก็มีปลายักษ์ด้วย แต่อันนี้ไม่สนิท
บ้านเรามีหน่วยปฏิบัติการ ติดตั้งอุปกรณ์ไฮเทคกลางทะเล ต้องลงไปกู้สมบัติใต้ทะเลแน่ๆเลย
บ้านเราคนในหมู่บ้านก็มาช่วยกัน ส่งมะม่วงไปอวกาศด้วย
คนในหมู่บ้านผมคือสายลับแน่ๆ วางแผนกันแบบลับๆ นี่ไงนกเหล็กที่คอยปกป้องข้าว แล้วเราก็ยังมีอุปกรณ์สุดไฮเทคอีกเพียบ
นี่ไงนี่ไงไก่ยักษ์ที่บอกกินหนอนเพิ่มพลังอู้ได้ไข่ใบเบอเริ่มขนาดปลายังตัวใหญ่เวอร์วังอลังการ
นั่นพ่อเราอย่างเท่หน่วยปฏิบัติการกลางท้องทะเลทำให้เรือกลับมาแล่นต่อได้
นี่ไงแปลงร่างมะม่วงสุกลูกใหญ่ให้กลายเป็นขนมสุดอร่อยส่งไปขายได้ทุกที่เลย
นี่บ้านเราประชุมกันจริงจังสุดๆ
แหมขิงบ้านกันใหญ่เลย แต่คงไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหม
นี่คือ sample นะ ที่บ้านยังมีอะไรอีกเยอะ เดี๋ยวจะพาไปดู